วิธีสำรองข้อมูลใน LINE ทั้งข้อมูลบัญชีนะครับและประวัติแชท LINE ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากลดความเสี่ยง ไม่อยากให้ข้อมูลใน LINE ของเรานะครับหาย สามารถกดตั้งค่ากดเข้า LINE ได้เลยครับ เข้า LINE มาแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คข้อมูลส่วนที่ 1 ข้อมูลบัญชีก่อนนะครับ ให้กดหน้าหลักตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ กดฟันเฟือง การตั้งค่าตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดบัญชี โอเคครับ ข้อมูลบัญชีในหน้านี้นะครับ เราสามารถนำไปใช้ตอนที่โทรศัพท์ของเราพัง โทรศัพท์หาย หรือว่าเราจะย้ายไลน์นะครับไปที่มือถือเครื่องใหม่ได้นะครับ ซึ่งข้อมูลในหน้านี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาเช็คข้อมูลในหน้านี้ให้ดีนะครับ2จุดที่สำคัญในส่วนของข้อมูลบัญชีนะครับคือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้เป็นเบอร์เก่า หรือว่าเป็นเบอร์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วผูกกับไลน์นะครับตรงนี้จะมีโอกาสสูงที่ในอนาคตบัญชีไลน์ของเราจะหายได้นะครับฉะนั้นนะครับให้เรามาเช็คเบอร์โทรในหน้านี้ให้ดีนะครับถ้าเป็นเบอร์เก่านะครับก็ให้เราเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่ที่เราใช้งานตอนนี้ให้เรียบร้อยนะครับต่อมานะครับให้เรามาเช็คดูในส่วนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับใช้เป็น iPhone แนะนำนะครับให้เราผูกบัญชี LINE เข้ากับ Apple ID ให้เรียบร้อย หรือว่าถ้าใช้เป็นของ Android ก็ให้เราผูก LINE เข้ากับบัญชี Google ให้เรียบร้อยนะครับเหมือนตัวอย่างนะครับเป็นเครื่อง Android ถ้ายังไม่ได้ผูกนะครับก็สามารถกดเชื่อมต่อกับ Google ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็เลือกบัญชี Google หรือว่าบัญชี Gmail ที่เราจำรหัสผ่านเมลได้นะครับก็สามารถเลือกได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าขึ้นว่ายกเลิกการเชื่อมต่อแบบนี้แล้ว ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเราได้ผูกบัญชี LINE เข้ากับบัญชี Google เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เผื่อสำรองไว้นะครับ เผื่อว่าในอนาคตเราใช้เบอร์โทรในการเข้า LINE ไม่ได้นะครับ เราก็สามารถใช้บัญชี Google ที่ผูกกับ LINE นี้นะครับในการเข้า LINE เป็นช่องทางสำรองเผื่อไว้ได้นะครับโอเคครับ ต่อมานะครับในหน้านี้แนะนำให้เรามาเปิดอนุญาตให้เข้าสู่ระบบเปิดส่วนนี้ให้เรียบร้อยครับโอเคครับ หลักๆแล้วนะครับในหน้านี้ก็จัดการตั้งค่าประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเพิ่มอีเมลนะครับเข้าไปในบัญชี LINE นะครับรวมไปถึงรหัสผ่านนะครับก็สามารถมาเพิ่มจาก 2 หัวข้อนี้ได้นะครับ เมื่อ LINE ของเรานะครับใช้เป็นเบอร์โทรล่าสุด และผูกกับ Google ไว้แล้ว ตรงนี้จะลดความเสี่ยงบัญชี LINE ของเราจะหายได้เยอะเลยนะครับและในส่วนต่อมานะครับส่วนที่ 2 เป็นส่วนของข้อมูลแชทไลน์เพื่อนๆหลายคนนะครับมีแชทไลน์ที่สำคัญนะครับให้เรามากดหัวข้อสำรองข้อมูล และเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับก็แปลว่าไลน์ของเราไม่ได้มีการสำรองข้อมูลประวัติแชทไลน์เลยนะครับให้เรามากดสำรองข้อมูลตอนนี้เลย จากนั้นนะครับให้เราตั้งรหัสในการเรียกคืนข้อมูลจากช่องนี้นะครับ6ตัวก็ตั้งรหัสที่เราจำได้จำง่ายเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับและในช่องที่2นะครับก็ตั้งรหัสให้เหมือนกับช่องที่1ป้อนให้ตรงกันได้เลยครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่มต่อไปได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับมากดเลือกบัญชี และเลือกบัญชี Gmail ที่เราต้องการสำรองข้อมูลประวัติการแชทไว้แนะนำนะครับให้เป็น Gmail ที่เราจำรหัสผ่านได้จะดีที่สุด ถ้าเลือกเมลเสร็จแล้วนะครับก็กดตกลงได้เลยครับ โอเคครับถ้าเมลขึ้นแล้วนะครับให้กดเริ่มการสำรองข้อมูลตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับก็รอการสำรองข้อมูลสักครู่นะครับ โอเคครับตรงนี้ให้เรากดปิดได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับลองมาเช็คดูนะครับว่าวันที่และเวลานะครับตรงกับปัจจุบันหรือไม่ถ้าตรงแล้วนะครับก็แปลว่าตอนนี้เราได้สำรองข้อมูลประวัติการแชทใน LINE เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับอีกจุดหนึ่งให้เรามาเลือกตรงนี้เป็นทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับตรงนี้ LINE นะครับจะสำรองข้อมูลในส่วนของแชท LINE นะครับแบบอัตโนมัติให้เรานะครับอาทิตย์ละครั้งเพื่ออัปเดตข้อมูลแชทใหม่ๆนะครับหลักๆแล้วนะครับเราก็ไปสำรอง2ส่วนที่สำคัญทั้งในส่วนของบัญชีนะครับและส่วนของประวัติแชทตามคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าสำรองเสร็จแล้วหากในอนาคต LINE ของเรานะครับเกิดปัญหาหรือว่าเรานะครับเข้า LINE เดิมไม่ได้เราก็สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าอีเมลบัญชี Google ที่ผูกกับ LINE นะครับในการเข้าใช้งาน LINE เดิมได้นะครับรวมไปถึงประวัติการแชทเราก็จะได้ประวัติการแชทเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับเพราะว่าเราได้สำรองข้อมูลประวัติการแชทไว้รวมไปถึงตั้งความถี่ในการสำรองข้อมูลการแชทแบบอัตโนมัติทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับเราก็จะได้ใช้แชทไลน์เดิมนะครับแชทต่างๆที่อยู่ในไลน์ที่สำคัญนะครับจะได้ไม่หายจะได้ใช้ข้อมูลเดิมนะครับ
โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ